รู้จากความผิดพลาดแต่ละงานแต่ละงานจนได้มาเฉิดฉายอาจจะเฉิดฉายในงานนี้ก็ได้ครับ ก็ต้องขอบคุณทางไต้หวัน Innotech Expo ครับที่มอบรางวัล Gold Medal แล้วก็ Special Award ด้วยครับผม
ครับผม
รู้สึกดีใจครับ
นี่ชอบบอกว่าได้มาเฉิดฉายนะ <laughs> มีอีกหลายประเทศเลยต่อไปแบบว่ามีการวางแผนว่าจะไปประกวดที่ไหนอีกไหมครับ ทางด้านน้องอัดมีไหม
ก็จริงๆแล้วก็จะม.6 เทอม2แล้วนะครับก็อาจจะต้องที่คุยกับเพื่อนไว้ว่าอาจจะต้องเตรียมตัวมหาลัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ
อาจเป็นประมาณว่า เก็บไอเดียไว้ใช้ในระดับมหาลัยต่อในอนาคตอะไรประมาณนั้นครับ
อาจจะอีกสักปีสองปีได้ไหมนะสัมภาษณ์น้อง <laughs> อีกครั้งหนึ่งเลยไปประกวดต่างประเทศด้วยแล้วก็ทางด้านของบางมดเองมีวางแผนที่จะไปที่ประเทศไหนบ้างไหมครับ
ก็อาจจะมีงานวิจัยอื่นๆค่ะ อย่าง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเวทีเยอรมันก็จะมีงานวิจัยอื่นๆที่ไปเวทีเยอรมันด้วยค่ะ
ครับมีเยอรมันนะครับมีเกาสงใช่ไหมมีฮ่องกงแล้วก็มีเกาหลีอีกทางมอธรรมศาสตร์ได้มองไว้อยู่ไหมครับเตรียมไว้บ้างไหมเอ่ย
จริงๆมีมองๆแล้วก็เตรียมไว้หลายเวทีเหมือนกันนะคะ
ต้องติดตามนะเพราะว่าโจทย์ที่สำคัญก็คือแต่ละประเทศหรือแต่ละเวทีเนี่ยเขาจะมีโจทย์ที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นนักวิจัยเองก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันนะว่าเราจะส่งผลงานไหนที่จะได้รางวัลหรือจะไปเข้าตากรรมการด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นโจทย์ที่นำสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ทันต่อยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะอย่างเช่นในเรื่องของ สังคมผู้สูงวัยเรื่องของการแพทย์เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความท้าทายอย่างยิ่งเลยแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยอยากให้แชร์นิดนึงนะเล่าแบบสนุกสนุกให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าถ้าไปที่ไต้หวันแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าแบบมีเหตุการณ์ไหนช็อตไหนประทับใจการกินการไปเที่ยวไปนำเสนอผลงานแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ <laughs> โอเคน้องเพลินนะเป็นไงบ้างชอบอะไรบ้างที่ไปที่ไต้หวัน
ก็ที่ไต้หวันก็เป็นหนึ่งเวทีที่ท้าทายค่ะเพราะว่ากรรมการก็ค่อนข้างจะ อินเรื่อง deep tech โดยเฉพาะเพราะว่าฝั่งไต้หวันเขาก็จะค่อนข้างเทคโนโลยีแบบไปไกลอะค่ะก็ส่วนของการแข่งขันก็จะกดดัน ในส่วนของวันที่กรรมการเข้าค่ะแต่พอกรรมการเข้าแล้วตอนเย็นเราก็ไปกินข้าวหม่าล่าอร่อยมาก
<laughs> แล้วก็นิดนึงนะให้รางวัลตัวเองหน่อย
ให้เราได้คลายเครียดนิดนึงค่ะ
เพราะว่าอยู่ในงานเครียดจริงๆใช่ไหมแล้วตอนที่กรรมการเดินมาเรามีความตื่นเต้นไหมหรือกลัวกรรมการจะถามเราเยอะเกินไปไหมฮะ
ก็มีการตื่นเต้นกลัวแต่เราต้องสู้
อืม
แต่การถามมาต้องสู้กลับค่ะ
ทำได้แน่นอนใช่ไหมสู้กรรมการเลยกรรมการมากี่คนกันเนี่ยตอนนั้น
น่าจะประมาณ3-4ท่านได้ค่ะก็จะเข้ามาพร้อมกันเลยก็จะยิงคำถามหนึ่งสองสามสี่
ครับ รัวๆแบบรัวๆไม่ให้ตั้งตัวเลยนะแล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ด้วย
รัวๆใช่
ครับผมทางด้านของน้องออฟล่ะครับเป็นยังไงบรรยากาศที่ได้ไปมา
ตื่นเต้นมากค่ะ
เออ
รู้สึกแบบ นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าแบบไม่มั่นใจเลยว่าแบบเอ้ยอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกกดดันมากๆเหมือนกันกับคณะกรรมการที่เข้ามาถาม
เออ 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 ครับ ใช่แล้วก็คนเยอะเนอะเรามีแบบชาวต่างชาติเองเดินเข้ามาที่บูธตลอดเวลาเลยแล้วเรียกว่าน้องๆไปพักไม่ได้เลยนะ
ใช่
<laughs> เพราะว่ามีคนสลับเข้ามากันตลอดเลยครับในด้านของน้องอัดบ้างนักเรียนบ้างโหน้องๆนักเรียนนี่ก็มากันเยอะเหมือนกันเลยเวลาเขาอยู่เป็นกลุ่มเขาสนุกกันมากเลยแล้วเราอยู่กับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าเป็นในส่วนของการแข่งขันก่อนครับ ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นครับ แล้วก็ณเวลาที่กรรมการมาถึงบูธเราเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแบบตุบตับตุบตับอะครับในใจอะมันก็ นิดนึงครับ มันก็รู้สึกว่า เราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายจนสุดท้ายครับ เราสามคนที่ present ด้วยกันเนี่ยก็ทุกคนก็ทำออกมาได้เต็มที่แล้วก็ เหมือนกับว่าแบบทุกคนเต็มที่แล้วครับ ทุกคนเราเต็มที่แล้วก็เราก็คู่ควรกับการที่เราเต็มที่แล้วด้วยจากรางวัลที่เราได้มาครับผม
ซึ่งเพชรบุรีที่ผ่านมา12ผลงานได้ไหมใช่ไหม12ผลงานผลงานหนึ่งประมาณกี่คนครับ
ส่งมันส่งได้ถึง ปกติแล้วครับ ทางที่โรงเรียนครับ ก็จะเป็นโครงการกลุ่มละ3คนครับ
ครับ 3 คนอ๋อตอนนั้นก็พอรวม2ผลงานก็น้องๆประมาณ
ประมาณครับ
เกือบ30คนได้ไหม
ที่มาประมาณ22คนครับ
22คนรวมอาจารย์ด้วย22คนก็ถือว่าเยอะเลยแล้วหลังจากที่เราได้ตอบคำถามกรรมการไปเรียบร้อยแล้วเราได้ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
ผมแบบเหมือนปล่อยตัวปล่อยใจอะครับ
<laughs> มันเครียดแล้วนะ
แบบไปไหนได้ไปหมดครับ ก็เดินเดินไปทั่วจนแบบกลับ4 ทุ่มเดินขาลากกลับมาขาลากกันทุกคนอะครับ ก็เหมือนแบบเหมือนปล่อยผีอะครับ ก็สนุกดีครับกับเพื่อนเพื่อน
ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนอกจากทางด้านวิชาการแล้วใช่ไหมสิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์ชีวิตไงที่เราได้ไปเห็นโลกกว้างได้ไปเห็น เพื่อนๆนักวิจัยนักประดิษฐ์ด้วยกันจากหลากหลายประเทศได้ไปเห็นมุมมองใหม่ๆซึ่งจะเป็น inspire อย่างนี้ให้เรากลับมาพัฒนาผลงานตนเองด้วยนะครับถือว่าน่าชื่นชมมากๆเลยนะ ในรูปแบบที่น้องๆยังอยู่ในทั้งมัธยมเองอุดมศึกษาเองแล้วก็ไปคว้ารางวัลมาได้แบบนี้งั้นสุดท้ายแล้วกันนะอยากจะฝากอะไรอยากจะขอบคุณใครนะหรืออยากจะพูดอะไรถึงพี่สื่อมวลชนให้ฝากประชาสัมพันธ์ผลงานของเราหน่อยเชิญได้เลยนะครับเริ่มต้นที่น้องเพลินครับ
ก็ถ้าอยากจะฝากก็ถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ละกันค่ะว่างานวิจัยที่ทำก็แบบขอให้อดทนไว้คือถ้าเรามองถึงอนาคตที่มันจะมีสร้าง Impact ให้กับคนอีกจำนวนมากก็ขอให้เราอดทนแล้วก็ทำมันออกมาให้ได้ค่ะแล้วก็ถ้าขอบคุณก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์ที่ support เรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณทางวช.ที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้ไปแสดงผลงานได้ให้ผลงานของเราอะค่ะมีพื้นที่ได้แบบแสดงออกมาว่ามันมีของดีๆอย่างนี้อยู่นะค่ะก็ประมาณนี้
ครับผมน้องป๊อปครับ น้องแบบน้องอาจจะพูดต่อพี่ๆสื่อมวลชนไม่เก่งแต่น้องพูดกับกรรมการเก่งมากนะฮะ <laughs> เอาฝากอะไรหรือว่าขอบคุณใครหน่อยครับ
จริงๆอยากฝากถึงเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะว่าต่อให้เราทำผลงานหรือเราทำวิจัยเรื่องไหนเนี่ยพลาดมากี่ครั้งแต่ว่าอย่าท้อนะคะสักวันหนึ่งมันจะเป็นของเราจริงๆค่ะ อย่างที่เราได้ยืนอยู่จุดนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่เราตื้นตันใจมากๆเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบพยายามก่อนอย่าเพิ่งท้อกับสิ่งที่ทำค่ะ
ดีเลยสำหรับน้องๆ Young Inventor ด้วยกันเนอะหรือว่า Young Researcher นะครับ แล้วก็น้องอัดนะครับผม
ก็ในฐานะตัวแทนนักเรียนมัธยมนะครับผมก็อยากฝากถึงน้องๆครับที่เริ่มต้นที่จะทำโครงงานอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆแล้วครับการทำโครงงานเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรที่มันไกลเกินตัวเรา ไปครับผมก็จริงๆแล้วบางสิ่งบางอย่างที่มันแค่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็สามารถ เราสามารถแบบแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วสามารถทำเป็นสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมที่มันเจ๋งๆในงานใหญ่ๆได้เหมือนกันครับผมก็อยากให้แบบว่า ให้ไม่อยากให้มองอะไรใกล้ๆตัวเราเข้าไว้ครับอย่าไปมองปัญหาที่มันไกลตัวครับผม
เริ่มจากการแก้ปัญหาจากจุดใกล้ตัวนี่แหละ แล้วก็พัฒนาผลงานต่อไปเรื่อยๆในอนาคตด้วยนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามสำหรับน้องๆสักหนึ่งสองคำถามไหมครับมีไหมฮะหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กับน้องๆเพิ่มเติมได้นะครับน่ารักที่สุดเลยวันนี้ก็เป็นกำลังใจกับน้องๆในเวทีต่อๆไป แล้วก็แสดงความยินดีด้วยที่สามารถคว้ารางวัลทั้งเหรียญทองแล้วก็ Special Prize กลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมเสียงปรบมือดังๆเลยครับ Taiwan Innotech Expo 2025 ครับ ภาพนี้เป็นเห็นทีไรแล้วเราตื้นตันใจตลอดเวลาเรารับรางวัลกันแล้วก็จะมาถ่ายรวมกันแบบนี้นะครับ นี่คือการผลักดันและการสนับสนุนทั้งนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยให้ก้าวไกลต่อไปในระดับเวทีสากลด้วย แล้วก็เพื่อจะนำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนา แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศไทยต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง 3 คนด้วยนะครับ น้องปราณีทวีสุขครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ขอบคุณน้องพานุมาตรบุปผามาลาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ และอีกหนึ่งคนครับขอบคุณน้องสิวัฒน์ลิ้มสุคนจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ เสียงปรบมือกับน้องๆสามคนอีกครั้งครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ทางวชเราจะมีแถลงข่าวในประเด็นไหนเรื่องอะไรที่น่าสนใจสามารถติดตามได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติด้วยนะครับ วันนี้ผมนัชกรของวิไลน้องๆทั้ง 3 คนและในนามของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ